จัตุรัสที่เมืองบรูช
อืม
คือเราจะไปเที่ยวบรูชแล้วเราล่องเรือแล้วก็จัตุรัสที่บรูชเนี่ยก็สร้างมาเนี่ยปี
ครับ
พันห้าร้อย กว่าๆเพราะว่าเขาเป็นเมืองการค้าเก่าแก่ การค้าขนสัตว์การค้าผ้าทอเนี่ยมันจะอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
แล้วก็รักษามาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ
อีกจัตุรัสหนึ่งที่ถือว่าสวยงามมาก ทุกคนคุ้นเคยกันหมดก็คือจัตุรัสที่เมืองโคโลนนะที่มี
อืมอ่าที่อยู่
ปราสาทโคโลนสองอัน
ครับที่อยู่รอบข้างๆอยู่ใกล้ๆบริเวณที่มี
ริมแม่น้ำไรน์ด้วย
โบสถ์ด้วยครับ
โบสถ์ใหญ่เนี่ย
ครับ
จัตุรัสแห่งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจัตุรัสที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปนะฮะและเราจะไปจัตุรัสที่เมืองดุสเซลดอร์ฟ
อืม
ที่เมืองดุสเซลดอร์ฟเนี่ยดุสเซลดอร์ฟเองเนี่ยก็เป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ถูกยกย่องสวยที่สุดของเยอรมัน
ครับ ครับ
คู่กันกับนูเรมเบิร์กกับเดรสเดน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้นอกจากเราจะได้ชมศิลปะวัตถุสำคัญทางศิลปะที่สวยๆแล้วเนี่ยเรายังได้ไปเที่ยวจัตุรัสกลางเมืองที่สวยที่สุดของยุโรปและของเยอรมัน
ครับ ครับ อืม
อ่าสี่ห้าแห่งเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียนเชิญนะฮะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม
ครับ